ทำไมพี่หมอต้องฟ้าอยากเป็นหมอครอบครัวคะ
เพราะพี่คิดว่าหมอครอบครัวไม่ได้ดูแลผู้ป่วยแต่โรคทางกายเท่านั้น แต่เรายังดูแลจิตใจของผู้ป่วยและครอบครัวของผู้ป่วยอย่างแท้จริงค่ะ ทำไมพี่หมอโจถึงอยากเป็นหมอครอบครัวคะ
น่าจะเข้ากับ ลักษณะนิสัยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้ชีวิตของเราตอนเป็นหมอ มีความสุขได้มากที่สุดครับ
ทำไมพี่หมอหมิวอยากเป็นหมอครอบครัวคะ
ก็อยากจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ป่วยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะเป็นที่ปรึกษาให้เขาในทุกๆเรื่องค่ะ
ทำไมพี่หมอหมูแดงอยากเป็นหมอครอบครัวคะ
เพราะว่าหมอครอบครัวเป็นสาขาแพทย์ที่มี work life balance ที่ดีค่ะ แล้วก็นอกจากเราจะมีเวลาในการดูแลคนไข้แล้ว เราก็จะยังมีเวลาในการดูแลครอบครัวเราด้วยค่ะ
ทำไมพี่หมอเฟิร์สอยากเป็นหมอครอบครัวคะ
ก็เป็นความประทับใจตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่ตอนปี 4 ครับ ตอนปี 4 พี่ได้ขึ้น ที่ C form เนาะซึ่งมันก็คือของ fammed นี่แหละ แล้วก็ประทับใจอาจารย์ท่านหนึ่ง เวลาอาจารย์เขาพูดคุยเขาดีกับคนไข้ รู้สึกว่าเขามีความเป็นเพื่อน มีความเป็นญาติ อยากจะพูดคุยกับคนไข้แบบนั้นครับ
ทำไมพี่หมออ้อมอยากเป็นหมอครอบครัวคะ
เรารู้สึกว่าการ ดูแลคนไข้ในปัจจุบันที่เป็นแบบเฉพาะทางด้านอื่นๆมันไม่ตอบโจทย์ในการดูแลคน คือเรามองว่าคนไข้ของเราคือคนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมิติของปัญหามันจะไม่ได้อยู่แค่ตรงตัวโรค มันจะมีมิติปัญหาที่เป็นต้นเหตุของโรค เช่นทางสังคม ชุมชน หรือแม้กระทั่ง unit ที่อยู่ใกล้เขามากที่สุดก็คือครอบครัว เพราะฉะนั้น หลักการทางวิทยาศาสตร์ครอบครัวมันจึงตอบโจทย์ที่จะเอามาใช้ในการดูแลคนไข้ของเรา ได้มาก ค่ะ
ทำไมพี่หมออ้อมอยากเป็นหมอครอบครัวคะ
ก็เพราะว่ารู้สึกว่าหมอครอบครัวเป็น หมอที่ตอบโจทย์ชีวิตของพี่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ดูแลคนไข้ไปด้วยได้เป็นหมอไปด้วยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองในอย่างที่ตัวเองอยากเป็นด้วยค่ะ
ทำไมอาจารย์อับสรถึงอยากมาเป็นหมอครอบครัวคะ
เพราะรู้สึกว่าหมอครอบครัวเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ดูแลผู้ป่วยด้วยบริบทขององค์รวมนะคะทั้งกายจิตสังคมทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงเข้าใจ แล้วก็ดูแลผู้ป่วยและครอบครัวได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ ทำไมอยากเป็นหมอครอบครัว ถ้ามีเหตุผลของตัวเองแล้ว อย่าลืมกลับมาเล่าให้เราฟังบ้างนะ